โรงเรียนบ้านหนองแมว ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สอง เปิดการเรียนการสอน สอง ระดับได้แก่ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น แปด คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวภัคนิต นาสมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแมว การเตรียมความพร้อม โรงเรียนบ้านหนองแมวได้ดำเนินการตามนโยบาย ห้า พร้อม ดังนี้ อาคารเรียนพร้อม โรงเรียนบ้านหนองแมวได้ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ห้องเรียนทุกห้อง ห้องปฏิบัติการ ห้องสุขา ให้มีความสะอาดเรียบร้อย มีความปลอดภัย เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียน นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน แบบเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของรัฐ ครูพร้อม โรงเรียนบ้านหนองแมว มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร ครูได้มีการเตรียมแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอน เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารพร้อม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสนอแผนการอนุมัติการปฏิบัติงาน ประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียนและประชุมคณะครู ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม ผู้ปกครอง ชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีเครือข่ายความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองขาม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม บ้าน วัด ชุมชน การขับเคลื่อนนโยบาย ห้า พร้อม โรงเรียนบ้านหนองแมว มีความพร้อมพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด